เรารู้กันไหมว่าทำไมคนเราต้องเสียภาษี เคยคิดไหมว่าเวลาเราได้เงินจากการทำงาน หรือว่าซื้อของ มักจะถูกเก็บภาษีไปส่วนหนึ่งเสมอ ใครๆเขาก็ไม่อยากเสียภาษี แล้วทำไมเราต้องเสียภาษีกันด้วยนะ รัฐบาลนั้นมีหน้าที่ต้องอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยให้บริการสาธารณะ เช่น สร้างโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภคต่างๆ เนื่องจากสินค้าเหล่านี้ไม่มีใครกล้าลงทุนทำ เพราะว่าอาจทำแล้วไม่คุ้ม รัฐจึงต้องเป็นผู้ลงมือทำ แต่การทำโครงการเหล่านี้ต้องใช้เงินจำนวนมาก รัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหนกันล่ะ รัฐจึงต้องเก็บเงินจากผู้ที่ได้รับประโยชน์ ซึ่งก็คือประชาชน ภาษีก็เหมือนค่าส่วนกลาง ที่ประชาชนต้องช่วยกันจ่าย เพื่อได้รับบริการสาธารณะ ซึ่งใครจะจ่ายภาษีมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่ามีรายได้เท่าไหร่ ใช้จ่ายเท่าไหร่ หรือมีทรัพย์สินแค่ไหน และภาษียังเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญของรัฐบาล ช่วงไหนเศรษฐกิจไม่ดี ถ้ารัฐบาลลดการเก็บภาษีประชาชนจะมีเงินในมือเยอะขึ้น เหมือนมีรายได้มากขึ้น ทำให้ใช้จ่ายได้มากขึ้น เศรษฐกิจก็จะดีขึ้น รัฐบาลยังสามารถใช้ภาษีสร้างหรือเปลี่ยนแรงจูงใจทางเศรษฐกิจของคน เช่น ลดภาษีให้กับธุรกิจที่ต้องการส่งเสริมให้คนอยากลงทุนมากขึ้น หรือเก็บภาษีในสิ่งที่ไม่อยากให้คนซื้อ เช่น สินค้าฟุ่มเฟือย สินค้านำเข้า สินค้าที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะเมื่อมีราคาแพงขึ้น คนก็อยากจะซื้อน้อยลง นอกจากนั้น ภาษียังช่วยกระจายรายได้สร้างความเท่าเทียม เพราะจะเก็บเงินผู้ที่มีมาก เพื่อนำเงินไปทำสวัสดิการ ให้บริการกับผู้ที่มีรายได้น้อยอีกด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ